สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอนนะคะ วันนี้แอนจะพาทุกคนมาเข้าครัวทำขนมโตเกียวค่ะทุกคน จะเป็นอย่างไรต้องตามเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะคะ
สำหรับแป้งของเรานะคะ แอนก็ได้ผสมแล้วนะคะทุกคนนี่แอนใช้แป้ง แพนเค้กสำเร็จรูปนะแล้วก็ผสมกับนมตราหมี พ่องมันเนยสีนี้นะทุกคนเขาให้ความที่แบบหอมหอมอ่ะ กลิ่นหอมแบบหอมเหมือน หอมเหมือนนมผงเด็กอ่ะทุกคน เออนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะพักแป้งทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาทำขนมโตเกียวกันนะคะทุกคนสำหรับไส้นะสำหรับไส้ขนมโตเกียวนะแอนมีไส้กรอกนะคะกับแฮมนะทุกคนแอนได้ไส้กรอกเพิ่มมานะเออตอนแรกจะทำไส้ไส้แฮมแค่อันเดียวนะคะแต่ว่า มันอยากลองหลายๆรสชาติอะแล้วก็ไส้หวานไม่ได้มานะทุกคนไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นไส้หวานดีอะ มันต้อง เออนั่นแหละปล่อยผ่านไปนะไส้หวานวันนี้ไม่มีนะจ๊ะทุกคน ทานไส้คาวไปก่อนนะคะอันนี้มันเป็นขนมของคาวไหมเออมันเรียกว่าเป็นขนมหรือเป็นอะไรอ่ะเออก็ขนมโตเกียวนั่นแหละแต่ว่าเป็นไส้คาวนะทุกคนไส้หวานไม่มี <laughs> โอเคเดี๋ยวขอพักแป้งทิ้งไว้ก่อนนะจ๊ะ เรามาเริ่มทำขนมโตเกียวกันค่ะ ตั้งเตาแล้วนะคะแล้วก็จะเอา เนยลงไปก่อนนะทุกคน นี่ เอาเนยลงไปก่อนนะแล้วก็ สำหรับแป้งนะคะทุกคนแอนเอามาใส่กับขวดอันนี้นะนี่ขวดซอสแบบนี้นะจ๊ะ เออ นี่ เราจะได้ทานแบบว่าขนมโตเกียวที่แบบ ไส้ขนมโตเกียวที่แบบ แผ่นใหญ่เวอร์นะทุกคน นี่ ไข่ตีไปแบบหนึ่งฟองเลยจ้ะ นี่ทุกคน ว่าขนมโตเกียวของเรา <laughs> หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง อันนี้เอ็นใช้ไฟเบานะคะ ไม่ได้ใช้ไฟแรงนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา ไส้กรอก กับ พวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย ตามลงไปนะทุกคนนี่ ไส้กรอกของเรา ชึบ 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 แล้วก็ตามด้วย ซอส โอ้ยเค็มไหมไม่เค็มหรอก แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะฮะ อุ้ยน่าทานมากอะทุกคน ว้าวน่ากินไหมทุกคน โตเกียวแผ่นใหญ่ๆนะคะ ใครมีลูกมีหลานชอบทานโตเกียวนะเอาสูตรแอนไปทำได้นะทุกคน เออเนี่ย อุ้ยน่าทานอ่ะ น่าทานมาก เดี๋ยวลองกลับดูกลับได้หรือยัง นี่ ชึบ ชึบ ว้าวว้าวร้อน โอ้ยทุกคน ร้อนอะ ไหม้หรือเปล่าไหม้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขยับมาขยับมา ร้อนอ้าย ชึบ ทุกคน แผ่นแรกของเรา แผ่นที่สองนะคะ ทุกคนไส้กรอกเหลือแล้วก็ ใส่ลงไปไม่เป็นไร ต่อไปเป็นแฮม ชึบ นี่ ชึบ อุ้ย ไส้ไส้ร้านนี้ก็จะเยอะๆนิดนึงนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามาเจอแม่ค้าใจดีแบบนี้นะคะ ไส้ร้านนี้เยอะมาก โอ้ยตายแล้ว จะเจ๊งไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาจะกลับด้านได้หรือยังนะคะทุกคน กลับได้แล้วนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ซอสกัน ชึบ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  ตามด้วย พริกไทย หอมมาทุกคน หอมแป้งมากๆเลยนะคะ อุ้ย อันนี้เหมือนจะไหม้ ปึ๊บ อุ้ยทุกคน เอ้ย อันนี้ไหม้อ่ะ โอ้โห แผ่นนี้ไหม้อ่ะทุกคน ฮ่าดา ทุกคนขนมโตเกียวของเราอ่ะ แผ่นที่สองมันไหม้ไปนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ น่าทานอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ามันจะ อร่อยไหมทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของแอนนะ กับการทำ ขนมโตเกียวทานเองนะคะนี่ อืม อันนี้เป็นไส้กรอกนะทุกคน แป้งดี กลิ่นซอสดี พริกไทยดี โดยรวมดีทุกคน แป้งหอม แต่ว่า แผ่นที่สองไม่นะ เดี๋ยวจะชิมแผ่นที่สอง แผ่นที่สองเป็น เป็นแฮมนะคะ อืม เนี่ยไส้แฮม อืม แฮมก็อร่อยทุกคน หอมกลิ่นพริกไทย อืม โดยรวมถือว่า อร่อย ติดคอ แป้งติดคอ อร่อยนะทุกคน สามารถไปลองทำเอง ที่บ้านได้นะคะ เผื่อใครเบื่อๆนะคะ แบบเบื่อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เบื่อแบบ เบื่อแบบว่ามันหาซื้อกินลำบากอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองทำเองได้นะคะทุกคน โอ้ยร้อนมากเลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับ คลิปนี้นะคะ การทำขนมโตเกียวของเราในวันนี้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคน รสชาติอร่อยนะคะ แต่ว่าการเบาไฟหรือว่าการใช้ไฟเนี่ยก็ต้องแบบกะเอานะทุกคนกะเอาดีๆนะ เดี๋ยวจะไหม้เหมือนของแอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนมาทำขนมโตเกียวให้ทุกคนดูนะ มันทานได้นะมันก็อร่อยอยู่นะคะ ทำเองอร่อยเองนะ อร่อยเราไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนแต่ก็ต้องลองทำดูนะ จะใช้ไข่นกกระทาก็ได้หรือว่าจะใช้แบบไข่ไก่เหมือนแอนก็ได้นะคะทำเป็นแบบแผ่นใหญ่แบบเนี้ยทีเดียวแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆทานได้ หรือว่าจะทำเป็นแผ่นเล็กๆก็ได้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย